วันนี้ผมรับอาสามา ทำอาหารนะครับ
ซึ่งก็ครัวที่สร้างขึ้นมาเพื่อนุชตอนนี้ก็จะต้องถูกเราทั้งสองคนยึด
เป็นที่เรียบร้อย
เนี่ยเดี๋ยว ใกล้ถึงแล้วข้างหน้านี่เอง สบายอยู่แล้ว
สบาย
พอนักร้องสองคนไปถึงพอมันไม่อร่อยแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร บอกเลยไม่เป็นไร ทั้งมะอึกทั้งไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่ใส่เข้าไปแล้วมัน กินได้เหรอ
ขออนุญาตชิมหน่อยนะครับ เราต้องทำสิ่งนี้ครับเพื่อจะได้สำเร็จเป็นน้ำพริกลงเรือ
โอเค มา ทางนี้ครับ
ยังไม่เสร็จครับคุณนุชตามมาครับตามมาครับตามมา
ยัง ขาดตรงนี้อีกนิดนึง
แต่ตอนนี้เราถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว
จะบุญแล้วครับน้ำพริกลงเรือ
น้ำพริกลงเรือ
เอาดูไม่จมน้ำหมดขึ้นมาบนเรือเลย